เวทีประกวด Mister Landscape International Thailand สองพันยี่สิบห้า ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม บัตรเข้าชมเต็มทุกที่นั่ง อ๊อด ธานัท จุลสัตย์ จากระนอง คว้ามงกุฎ Mister Landscape International Thailand สองพันยี่สิบห้า ไปครอง พร้อมด้วยรางวัลเงินสดและของรางวัลมูลค่านับแสนบาท รายได้ส่วนหนึ่งนำไปสนับสนุนมูลนิธิอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การประกวดปีนี้จัดขึ้นภายใต้แคมเปญ Better Together เน้นการปลุกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม มีผู้เข้าประกวดจากทั่วประเทศ และมอบรางวัลอีกกว่า สิบหก รางวัล สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่อไป
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับ แล้วก็ เอ็ม ดี ทุกคนนะครับ ทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วก็น้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งปีนะครับ ถือว่าได้น้องทุกคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ถ้าได้หลายๆพลังใจช่วยกัน แล้วก็วันนี้ถือว่าทุกคนโอเคทำดีที่สุดแล้วครับจริงๆแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องหล่อมาก แต่ก็คือมีเรื่องของ การทำเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในเรื่องของการเก็บตัวในเรื่องของการตรงต่อเวลาแล้วก็กิจกรรม จริงๆแล้วหลายๆรางวัลแล้วก็ไม่จำเป็นจำเป็นต้องที่หนึ่งนะครับ บางคนนี่เหมาะกับในเรื่องของนักร้องก็ไปอยู่ในร้องเพลงฝึกร้องเพลงไป บางคนที่จะเป็นในแบบอาชีพก็ได้เป็นในแบบอาชีพ แต่ณตอนนี้คือสิ่งที่มาแรงที่สุดในโลกในโลกโซเชียลก็คือเรื่องออนไลน์ แล้วก็ขายออนไลน์ marketing ออนไลน์นะครับ เพราะเราบวกกับกิน marketing เข้าไป เพราะฉะนั้นคือตรงนี้มันจะจะเป็นกระบอกเสียงที่ให้เราเวทีเราต่อยอดไปได้ จริงๆก็เล็งมานานแล้วนะ เพราะว่าใช่ แล้วก็เขาก็พยายามสุดแล้ว
คือไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับว่าจะได้มายืนจุดนี้นะครับ ผมก็ ตั้งใจทุกแคมเปญที่พี่หมีจัดให้นะครับ รวมถึงเพื่อนๆทุกคนก็ ผมเชื่อว่าปีนี้เป็นปีที่พร้อมใช้ทุกคนจริงๆนะครับ แต่ละคนก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่อาจจะผมอาจจะมา เรื่องของการออนไลน์เนาะผมก็ปูพื้นฐานตรงนี้มานานแล้ว แล้วก็ขอบคุณทางเวทีที่เล็งเห็นแล้วก็ให้โอกาสนี้ครับ คือเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเลยครับต้องบอกว่าตอนนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆ อย่างเช่นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันอยู่ในอากาศนะครับ เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องตระหนัก แล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยก็เสมือน role model นะครับที่มาร่วมกับเวที แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงในการจัดการให้มันดีขึ้นครับผม จริงๆผมเป็นคนที่เปิดรับทุกโอกาสเลยนะครับ เหมือนตอนนี้ องค์กร Landscape เองนะครับ ก็เปิดเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับในการได้ Marketing ออนไลน์นะครับอย่างที่พี่หมีบอกไป แล้วก็แต่ละคนก็คือเก่งมาก ต้องบอกว่าจะมีเป็น Popular Vote หรือว่าเป็น Best Seller เองเนี่ยแต่ละจังหวัดก็คือขยี้กันมา คนที่ไม่เคยไลฟ์สดนะฮะก็ได้มาไลฟ์สด แล้วก็แต่ละคนน่ากลัวมากนะครับแต่ก็ ผมก็ยังเฉือนนาทีสุดท้ายจริงๆครับ
ก็จริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็งานยังไม่จบเลยทุกคนก็จอง เอ็ม ดี ปีหน้ามาแล้ว <laughs> ผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออจริงๆพี่ๆที่เขา ทำมาทำกิจกรรมของเราต่อเนื่องมาทั้งหกปีเนี่ยก็คือมันมันเขาเรียกว่ามันตอบโจทย์และมันประจักษ์ผลที่แบบว่าเราได้ รณรงค์แล้วก็ช่วยกันสร้างโลกนี้ให้น่าอยู่แล้วเราก็คิดว่าทุกคนเนี่ยก็คือคนละคนละเป็นแรงพลัง ผลักดันนะครับคนละเล็กคนละน้อยก็ถือว่าโอเคแล้วน้องๆก็ได้ช่วยกันเต็มที่แล้วถือว่าวันนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้ทุกคนครับ